ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับแหมวันนี้ ก็ เหมือนเดิมเหมือนเคยแหละครับเพราะว่าผมกำลังจะนำท่านผู้ชมเนี่ยไปรับประทาน เขาเรียกอะไรอะยำขนมจีนกับมะม่วงยำขนมจีนมะม่วง เราไปดูหน้าตาของยำขนมจีนมะม่วงดีกว่าว่าเป็นยังไงแล้วก็เราก็ไปชิมกันเลยนะครับเพื่อความอร่อยรู้สึกว่าจะอร่อยมากเลยนะครับผมแอบชิมมาแล้วนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปชิม ขนมจีนยำมะม่วงเลยดีกว่า ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับมาเมื่อสักครู่ผมได้เกริ่นเอาไว้แล้วนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารับประทาน ยำขนมจีนมะม่วงเนี่ยยำขนมจีนกับมะม่วงนะครับขนมจีนก็จะมีเครื่องยำ มีมะม่วงเปรี้ยวจี๊ดนะครับนี่แล้วก็จะมีพริกป่นถ้าเกิดเราชอบเผ็ดเราก็จะใส่พริกป่นเพิ่มนะครับแต่ผมเนี่ยชอบเผ็ดแต่ผมจะเพิ่ม นะผมจะเพิ่มพริกป่นไปหน่อย นะครับนี่ โรย ผมก็จะใส่พริกป่นเพิ่มไปนะครับแล้วเรามาชิมกันนะครับว่า รสชาติของยำขนมจีนกับมะม่วงเนี่ยจะอร่อยไหมมันก็เหมือนกับยำมะม่วงแต่ว่าเรา ใส่ขนมจีนไปนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีกะทิสดนะโอ้จะอร่อยมากนะ ถ้ามีกะทิสดนะจะอร่อยมากเลยดูเลย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่านะแล้วดูว่ารสชาติมันจะอร่อยไหม ลองชิมคำแรกก่อน นี่นะครับ เผ็ดเผ็ด สุดยอด แล้วมีกะทินะอร่อย สุดยอด เครื่องยำนะครับก็จะมี มะม่วงเปรี้ยว กุ้งแห้ง มะนาวน้ำตาล น้ำปลา นะครับนี่ แล้วก็พริกชี้ฟ้าหัวหอมแดงนะครับขนมจีนพริกป่น นะครับ เราก็อาจจะบางคนก็อาจจะชอบผงชูรสก็ใส่ผงชูรสไปสักนิดหนึ่ง นะครับเหมือนเครื่องยำทั่วไปแต่ถ้าเกิดใครชอบมันๆก็ใส่กะทิลงไปจะอร่อยมาก นะมันก็จะลักษณะเหมือนกับยำมะม่วงใส่กะทิหรือซาวน้ำอะไรเงี้ยได้นะจะใครใส่สับปะรดไปหน่อยก็ได้ก็อร่อย ครับ ใครที่ชอบกินยำนะไม่ผิดหวัง ผมกินเพราะว่าซื้อมา ถ้วยเล็กๆนะครับ15 บาทครึ่งถ้วยนะ ทำง่ายๆ ไม่มีไขมันด้วย มีผักมีวิตามินซี ใครต้องการกินก็มีไข่ต้มก็ได้ใส่ไข่ต้มไปก็กินได้นะ ไข่ต้มกินกับยำก็ได้ หรือจะใส่กุ้งใส่อะไรเพิ่มลงไปไม่มีปัญหานะ คุณผู้หญิงชอบนะ ทำให้กินผู้หญิงกินผู้ชายก็ชอบอร่อยมันเป็นทั้ง จะเป็นของกินเล่นก็ได้หรือของอาหารหนักก็ได้เพราะว่าขนมจีนมันก็เป็นอาหารหนักเลยนะแต่บางคนก็อาจจะเป็นกินเล่น ส้มคล้ายส้มตำ สุดยอด ถ้ากินพวกนี้นะจะได้กินผักสด มะม่วงสด หัวหอมสดนะ พริกสด มีผักแก้มได้หลายอย่างนะเอาถั่วเงาะเอาถั่วฝักยาวมาแก้มก็ได้ กินกับ ผักกาดขาวก็ได้เนี่ยอร่อยมาก ไม่ค่อยพูดแล้ว <coughs> มันมีความเผ็ดเปรี้ยว กำลังดีนะครับไม่เผ็ดมาก อร่อย นะ หมดไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็ต้อง โอ้ยเผ็ดมากนะก็เผ็ดกำลังดีแหมไม่มากเท่าไหร่เอาละครับท่านผู้ชมครับก็จบไปนะครับสำหรับยำขนมจีนกับมะม่วงนะถ้าลองไปทำดูนะครับว่าลองทำกินดูแล้วกันอาจจะถูกปากท่านผู้ชมก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ เผ็ดครับ
<laughs> ถ้าชอบ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ อย่าลืม <laughs> กดติดตามให้ผมด้วย <laughs>